สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฝ้ายจะมาแชร์พระพรที่ได้จากการทำ care ของฝ้ายนะคะ care ของฝ้ายชื่อว่า C Care ค่ะ เราจะแบ่งเป็น สอง วันนะคะ ตามไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเลยค่ะ ของฝ้ายจะมีพุธกับพฤหัสนะคะ น้องๆที่เป็น care วันพุธก็จะเป็นผู้เชื่อใหม่ค่ะ แล้วก็ เด็กๆก็กำลังอยู่ในวัยทำงานในวัยสร้างเนื้อสร้างตัวค่ะ อายุ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็น้องๆก็ตื่นเต้นนะคะ ได้รับพระพรแล้วก็ได้รับกำลังใจได้ข้อคิดต่างๆในการทำงานมากมาย โดยนำหลักพระคัมภีร์มาใช้นะคะ โดยก่อนหน้านี้ค่ะ ฝ้ายก็ได้ทำความรู้จักกับน้องๆเขานะคะ โดยผ่านการไปทำคลับ Foodie ค่ะ แล้วก็ได้ทำคลับออกกำลังกายนะคะ โดยการที่ฝ้ายไปเป็นลูก train เขาด้วยค่ะ และจากนั้นก็เริ่มประกาศนำรับเชื่อนะคะ แล้วก็เขาก็นำเพื่อนๆน้องๆเขานะคะ แล้วก็มาร่วมรับเชื่อด้วยค่ะ อัศจรรย์มากเลยนะคะ ฝ้ายก็ใช้พระคัมภีร์ค่ะ คอยหนุนใจเขาให้กำลังใจเขานะคะ แล้วก็ยืนหยัดอยู่กับเขา แล้วเขามีปัญหาเราก็ไม่ปล่อยมือเขาค่ะ แล้วก็ฝ้ายก็รู้สึกว่าขอบคุณ mentor ของฝ้ายอีกทีนึงนะคะ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้า ที่ให้ข้อคิดฝ้ายต่างๆนานา คอยดึง คอยให้กำลังใจ คอย ให้ฝ้ายแบบรู้หลักค่ะว่าจะต้องทำแบบนี้ เจอแบบนี้จะต้องทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทุกอย่างก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะคะ ก็เดี๋ยวไปฟังน้องๆกันก็ได้ค่ะว่าเขารู้สึกยังไงนะคะ ที่เขาได้เข้าแคร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะหลินนะคะก็คือเอ่อเพิ่งเข้าโบสถ์ดีออมาได้ประมาณเดือนหนึ่งค่ะก็ประทับใจที่แบบว่าได้กลับมาเข้าโบสถ์อีกครั้งคือจริงๆแบบว่า เอ่อ รับเชื่อมาประมาณห้าปีแล้วแต่ว่าก็เพิ่งได้กลับเข้ามาค่ะก็รู้สึกว่าสันติสุขใจมากแล้วก็เอ่อรู้สึกว่าการที่เราได้เอ่ออยู่กับพระเจ้าอะไรเงี้ยค่ะก็มีความสุขมากค่ะ
สวัสดีค่ะ แคทนะคะ มีพี่ฝ้ายเป็น mentor ค่ะ ตั้งแต่เข้า care มานะคะ แคทรู้สึกว่าใจจิตใจสงบขึ้น มีความสุขขึ้น ทำงานได้ดีขึ้น แล้วก็แก้ไขปัญหากับสิ่งเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันได้ดีมากขึ้นค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่ได้มี care มีคำสอนต่างๆ แล้วก็ สอนคำสอนดีๆเหล่านี้ค่ะ ให้กับ แคทเองแล้วก็คนอื่นๆที่อยู่ใน care ด้วยอะค่ะ
สวัสดีครับตะปูนะครับ ก็วันนี้จะมาพูดถึงความประทับใจนะครับ ที่ได้เข้ามาอยู่ใน care ของ theALL นะครับ ตอนนี้ก็มี mentor เป็นพี่ฝ้ายนะครับ ก็สิ่งแรกที่อยากจะพูดถึงเลยก็คือ อยากขอบคุณ พี่ฝ้ายมาก ๆ เลยที่ได้สอนคำในพระคัมภีร์นะครับ เอ่อรู้สึกว่าในแต่ละ ครั้งที่ได้เข้าไปเรียนนะครับ ก็เป็นประโยชน์มากๆ สามารถนำทุกอย่างมาใช้ในชีวิตประจำวันได้หมดเลย ซึ่งปกติแล้วเราก็จะแก้ปัญหาด้วยตัวของเราเองด้วยความคิดของเราเอง แต่พอได้เรียนคำในพระคัมภีร์อะครับ หรือการได้มาเข้าแคร์การได้ปรึกษา mentor ครับ ก็รู้สึกว่า เราเหนื่อยน้อยลงเราใช้ชีวิตง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าเราก็มีพระเจ้าเป็นศูนย์กลาง แล้วก็ คอยมีพี่เลี้ยงนะครับ คอยให้คำปรึกษาต่างๆนะครับ ก็อยากขอบคุณตรงนี้มากๆเลย แล้วก็ความประทับใจอีกก็คือในแต่ละครั้งอะครับ เราก็จะได้ฟังเพลงนมัสการ แล้วก็ตอนท้ายเราก็ได้อธิษฐานนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆหนุนใจมากๆเลย แล้วก็รู้สึกว่าการได้มาเข้าแคร์ในแต่ละครั้งอะครับทำให้เรามีการพัฒนาในเรื่องของจิตใจที่ดีขึ้นในแต่ละครั้งเยี่ยมมากๆเลย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ